ถ้าคิดถึงเมื่อวานนี้กับวันนี้นะคะ ประสบการณ์ต่างๆ ซึ่งแต่ละคนมีก็สะสมสืบต่อ ปรุงแต่งให้มีการคิดถึงเรื่องนั้น ให้คิดถึงสิ่งที่ได้ยินได้ฟังด้วยความแยบคายความถูกต้องเป็นความคิดที่ถูกเป็นกุศล หรือว่าเป็นความคิดที่เป็นอกุศล เพราะว่าแม้ว่าบางคนจะได้ฟังธรรมะมานานนะคะ แต่ก็ยังผูกโกรธ โกรธนั่นไม่ว่ากัน เพราะว่ายังไงก็ต้องเกิดเมื่อมีเหตุปัจจัยนะคะแต่ไม่ลืม และก็ยังโกรธต่อและยังโกรธอยู่ นี่ก็แสดงเห็นถึงการสะสมอะไรมาก การฟังธรรมะในขณะนี้ที่เข้าใจว่าเป็นแต่เพียงสภาพธรรมะที่ไม่มีตัวตนเลยนะคะ เราจะต้องเกิดต่อไป ชาตินี้เราเกิดมาเป็นคนนี้ก็คงจะต้องเป็นคนนี้ตามบุญตามกรรมที่ว่าแล้วแต่ว่าขณะไหนจะเป็นกุศลเป็นอกุศลเห็นสิ่งใดทางตาหูจมูกลิ้นกายใจนะคะแต่ชาติหน้าลองคิดถึงว่าเราอยากจะเป็นเหมือนที่เราเป็นชาตินี้ หรือว่าอยากจะดีกว่า คงไม่มีใครคิดอยากเลวกว่าใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นก็เตรียมได้ใช่ไหมคะ สะสมได้ ถ้าเราสะสมความดีไว้มากๆ เวลาที่เราเกิดอีก ที่เราสะสมมาแล้วเนี่ยค่ะ ก็อยู่ในจิตไม่ได้ไปไหนเลย เพราะฉะนั้นอยู่ที่แต่ละขณะที่มีการเห็นการได้ยินแล้วก็จิตเป็นกุศลบ้างเป็นอกุศลบ้าง เป็นกุศลประเภทใดเป็นอกุศลประเภทใด อย่างบางคนจะมีความริษยาน้อยมากนะคะ เพราะว่าไม่มีปัจจัยที่จะต้องให้ไปริษยาใคร แต่ว่าบางคนก็สะสมมามากเหลือเกินค่ะ ทั้งๆที่มีทุกอย่าง แต่ยังริษยาคนอื่น แต่ก็ไม่ใช่หมายความว่าคนที่ไม่ใช่พระอริยบุคคลจะหมดความริษยา อาจจะมีอย่างแผ่วเบาอย่างอ่อนมากและนานๆครั้งหนึ่ง ที่แวบขึ้นมาเล็กๆน้อยๆก็ได้ใช่ไหมคะ ถ้าผู้นั้นเป็นผู้มีปัญญาก็สามารถที่จะรู้ความจริงของสภาพธรรมะในขณะนั้นว่าเป็นสภาพธรรมะอย่างหนึ่ง ให้รู้ความจริงว่าจะไปกังวลหรือจะไปเดือดร้อนหรือจะไปทำอะไรกับสิ่งที่มีปัจจัยเกิดแล้วดับแล้วด้วย แก้ไขอะไรกับสิ่งที่เกิดแล้วดับแล้ว แต่สามารถที่จะมีความเห็นถูกความเข้าใจถูกความคิดถูก ที่ค่อยๆสะสมจากชาติหนึ่งไปอีกชาติหนึ่งหรือจากขณะหนึ่งไปอีกขณะหนึ่งได้